ด้วยทัดไข่
ขอบคุณครับ
เฮ้ยมีทัดไข่ด้วย
ทัดไข่
เออว่ะมีคนนี้สรรหาทำเฮ้ยทำเองเหรอเนี่ย
เหมือนมีเวลา
มันมีเวลา
เวลาเยอะเหลือเกิน
มันมีเวลาด้วย
สวัสดีครับ
นี่ตู้เย็นใหญ่ปะเมื่อวานผมเข้าไปนอนอยู่ในตู้เย็น
เออมีตู้เย็นแล้วบ้านนี้
โอ้ อ๋อเมื่อวานร้อนจัดใช่ไหม
ร้อนจัดเข้าไปนอนในตู้เย็นนะผม
โอ้
จ้อปูพี่ยาเมื่อวานอร่อยไหม
อร่อย
ของโจ้เหรอ
หาเรื่อง
ใช่
เอาอีกแล้ว
น้องปูแม่วันนาพี่ยากินคนเดียวเกือบหมดกล่อง
หาเรื่อง
รอ แล้วใครเป็นคนไปซื้อมาให้อ่ะ
นู่นไง
เปิดแรกแล้วนะ เอาอะไรได้ไหมน้ำปลาราดจ้า
อะไร น้ำปลาล่าเห็นแล้วดูแล้ว ดูคลิปอยู่ สวัสดีครับ คุณวราวุฒิสวัสดีคุณกินเที่ยวไม่น้อยพาเพลิน
ได้
สวัสดีครับ สวัสดีดำดง อุ้ยไม่ใช่
สวยนี่ลำแดด
ดำแดด
เดี๋ยวเดี๋ยววันอาทิตย์นี้แม่ไก่จะมา
แม่ไก่คือใคร
หนูนี่แหละแต่งเป็นแม่ไก่
เป็นอะไร แต่งเป็นแม่ไก่โอ้
ใช่
เป็นยังไงแม่ไก่
ชุดยายแก่
อ๋อ
แม่ไก่แก
ใช่
เอาแล้ว
แต่งแต่งเป็นยายแหววตีทิพย์ได้ไหม
ยังไงอ่ะ
ไปดูยายแหววตีทิพย์แต่งตัวยังไง
นั่นแหละ อีกครึ่งหนึ่ง
นี่ผมชวนยายแหววตีทิพย์มาอยู่ไม่ยอมไม่ยอมมาสักทีเนี่ย
ดำดง
ชวนยายแหววตีทิพย์มาทำคอนเทนต์ที่โกดังพี่ยา
ดำดงเลิกไปแล้ว
นั่งเย็นสบายดี
ตรงนี้ลมเย็นสบายจริงครับ
วันนี้อากาศดีนะเนี่ย
นะตรงเนี้ยนั่งเย็นเย็น ดูลูกค้านั่งกินข้าวกันนี่ลูกค้านั่งกินข้าวกันสบายใจเลย นั่งลมเย็นนะตรงเนี้ย
ถ้าอย่างเงี้ยน่าจะต้องเป็นสแลนถึงจะล่มกว่านี้
มาหรือยังวะ จะไปปะล่ะพี่เอกไปปะล่ะ
ไปดิครับ
ไปชัยนาทอะนะ
ไปครับ เพราะวันนี้มันศุกร์วันชิวๆครับ
อืม
เพราะว่าผมผมเก็บเก็บทุ่มอยู่แล้วไม่เป็นไรครับ
โทรมาทำไมวะเนี่ย วันนั้นก็มาเท่าแก่กี้อ่ะ
มาก็มากินน้ำพริกนะ
ที่มานั่งกินน้ำพริกกับพี่ยา
โดนพี่อาแกล้งตัดของให้กินเต็มเลย
แก่กี้ อยู่ไหน อยู่กรุงเทพนี่
เอาอยู่กรุงเทพอยู่ไม่ไกลมาได้
นึกว่าอยู่กาฬสินธุ์นึกว่าอยู่กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ก็แวบหายมาพี่ยาได้ผมเห็นนะ
เออ จะชวนไปเที่ยวชัยนาทจะชวนไปเที่ยวชัยนาทวันนี้แหละ เอาเส้นขนมจีนน่ะเสร็จหรือยัง
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น เสียงว่าแกกี้เพิ่งตื่น
ตื่นเหรอเพิ่งตื่นเหรอ
ถามไหมข้างๆอยู่กับใคร
กำลังเดินออกกำลังกาย โอ้โหลดความอ้วน
ใช่เอาเสียงเสียงเสียงมันไม่ใช่อ่ะแล้วแก
ใช่เปล่า เสียง
ลดความอ้วน
เสียงเหมือนเพิ่งตื่น
เฮ้ย ไม่ยอมเปิดกล้อง
เสียงเหมือนเพิ่งตื่น
เฮ้ย ไม่ยอมเปิดกล้อง
อยู่กับใครหรือเปล่าครับ
ไม่ยอมเปิดกล้อง
คนคนนู้นเอาว่าวไปทำอะไรเนาะคนนู้นนะ
เอาไปเล่นว่าวแต่เช้า
ฮะ ฮะ
มาเร็วๆหน่อยไม่มีอะไรจะขายแล้ว
ดูนะคนนั้นทำอะไรนะเอ้าเล่นว่าวแต่เช้าเลย ฮะ เล่นว่าวแต่เช้าเลยอะเฮ้ย มีอารมณ์แต่เช้าเลย โอ้ยดู อันนี้ปล่อยปล่อยขึ้นได้สูงไหมต้องต้องต้องดูว่าติดลมบนหรือเปล่าใช่ปะอืมนี่ครับตะป่องนะครับ เล่นว่าวเล่นว่าวแต่เช้าเลย ตกตก เรียบร้อย ลมบนไม่มา นี่ครับ ปู่อนันตนคราชนะครับ ใครที่มาร้านพี่ญาคนรุม ก็สามารถมากราบไหว้ขอพรได้นะครับ นี่ เราก็จะมีคาถาให้เลยครับคาถาไหว้ปู่นะครับถ่ายไหว้ไหว้ปู่ แล้วก็เขย่าเซยมซีเราก็มาดูตามใบตามเอ่อใบทำนายนี้ได้นะครับ นี่นี่ข้างๆเสาก็จะมีป้าขายลอตเตอรี่เลยนะครับ นี่
ไปไกลมาก
ประจำอยู่ที่ร้านพี่ยาตลอดครับนี่
บางทีรางวัลใหญ่
นี่
คุณถาม
อย่าไปอย่าไป
ทำอะไรโดนรถลูกค้านะ
เมื่อวานขึ้นไปยันนู้นเราก็ไปดูว่าใครโอ้ยเล่นที่ไหนแถวๆนี้ยังไม่รู้
ว่างจัดว่างจัดไปเล่นว่าว
ที่ไหนอยู่ข้างหลัง
ว่าวว่าวใครว่าวเฮ้ยเขามีเสียงเซียมซีด้วยเหรอพี่เอ๋
เนี่ยมีแค่กันตีด้วย
ใครเอามาเนี่ย
เนี่ยป้าเนี่ย
ไหนล่ะ เวลาเขาเขาเซียมซีอ๋อเขาถ่ายรูปเอา
ก็คืออ่านเอา
เออลองลองลองเสี่ยงดูพี่ยาวได้ดีนะ
ถ้าเอามาเป็นเล่มเลยเดี๋ยวมันจะ
อ่าเดี๋ยวหายไปหมด
ไม่ใช่มันจะเลอะเทอะแล้วมันหาซื้อยาก
อ่า ใช่ครับ
ใครก็ไหว้ใครอีกแล้วเนี่ย
แก้บนอีกแล้ว
ใครแก้บน
ไม่รู้ครับ
ลูกน้อง
ลูกน้องพี่ยา
อ๋อเขาถูกหวยกัน
ใช่ครับ
งวดที่ผ่านมาลูกน้องพี่ยาถูกเยอะ อืมทำไมมันมีแค่นี้อ่ะ
อ๋อแปดหนึ่งนะทะเบียนรถนะ
ทำไมมันมีแค่นี้ล่ะ
คนคนคนนู้นลาไปแล้วหรือเปล่า
อันนั้นอันอันนั้นขอเลขครับอันนั้นขอโชค อันอันนี้อันนี้ขอขอเซมซีครับ
อ๋อ อันนี้ขอหวย
ใช่ครับ
ครับเอ๊ะอันนี้ขอหวยไม่ได้เหรอ
อันนั้นมันเยอะครับ มันมันมันจะเป็นเซมซีครับ
มันมีสองตัวด้วยก็แล้วแต่ใครสะดวก
อันนี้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 ขอคำชี้แนะครับอธิษฐานก่อนพี่อา
เลขเซียมซีนี้ชีวิตข้าพเจ้าในวันข้างหน้า
นี่อะไรพี่อะใช่นะยี่สิบสามยี่สิบสามครับ โอ้ยเกือบเกือบสุดท้ายนะ
ยี่สิบสาม
อ่า นี่ครับยี่สิบสามเดี๋ยวให้พี่ยาอ่าน
ยี่สิบสามขนอะไรนะขนบรรทุกสินค้าอยู่อาจิน ไม่หมดสิ้นมีสุขทุกคืนวัน
โอ้โหโคตรดีเลย
อ่านที่
อ่านอ่านเต็ม
พี่เอกอ่าน
ใบที่ยี่สิบสามความว่าเพตาใหญ่
เพตาเพตาใหญ่
อ่าซึ่งแล่นไป
ใน
ในมหาชราสิงห์ขนบรรทุกสินค้าอยู่อาจิน ไม่หมดสิ้นมีสุขทุกคืนวัน ใครเสี่ยงได้ใบนี้ว่าดีนัก ลาบนั้นจักเนืองนองเป็นของขวัญ จะค้าขายมีผลดีครัน อย่าได้พันความคิดตามจิตปอง
โอ้อย่าได้พลั้น อย่าได้พลั้นความคิด อย่าได้พลั้นความคิดตามจิตกอง
ถ้าจะถามหาชู้
เนื้อคู่สร้าง ประเสริฐอย่างแสนดีไม่มีสอง จะสมเนื้อสมรัก
รักสม
สมศักดิ์ครอง
ศักดิ์
ไม่มีหมองคงสุขทุกเวลา ถามคนเจ็บว่าใครจะหายขาด แม้นวิวาทเป็นความ
ตาม
ตามกล่าวหา จะชนะสมทวินดังจินดา ดังสา ดัง
ดังสารา กล่าวแจ้งแถลงเอ่ย
ดีว่ะ
โคตรดีอะ
เฮ้ยดีมาก
เนี่ยไปถามเนี่ยไปถามคนป่วยมาพี่ยาก็ไปถามเขามาก็หายกันหมด
หายหมดเลยเห็นไหม
เด็กน้อยก็หาย
เฮ้ยดีอ่ะใบเนี้ยดีมากเลยอ่ะ
ดีมากเลยครับดีแล้วดีดี
ฮัลโหลค่ะ
ดีครับดีดีดี